อ่ะวันนี้นะกูเป็นตัวแทนของบรรดาเมียเมียทุกคนเลยนะที่แบบว่าไม่รู้จะจัดการวิธียังไงกับผัวตัวดีที่ชอบออกไปดื่มเหล้าทุกวี่ทุกวันหรือดื่มเหล้าเป็นประจำไอ้แบบประเภทที่ว่าเห็นคนอื่นดีกว่าเมียเอะอะใครโทรมามึงไปหมดศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่ติดบ้านระดิกระดีอยากออกจากบ้านอยากออกไปดื่มอยากออกไปกินกูมีวิธีแก้แบบนี้นะมึงไปตามบรรดาของเพื่อนผัวผัวทุกคนมาเลย ทำสัญญาขึ้นมาเลยหนึ่งฉบับไม่ว่าผัวมึงเนี่ยจะออกไปกินเหล้ากับเพื่อนมึงไม่ว่าจะคนไหนอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแขนหักขาหักพิกลพิการทุพพลภาพนอนติดเตียงพวกเพื่อนมึงทุกๆคนจะต้องเวียนแวะเวียนหมุนเวียนเปลี่ยนผัดกันมาป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวพาไปส่งโรงพยาบาลถามว่าทำไมต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนผัวด้วยและทำไมต้องเป็นหน้าที่ของกูด้วยล่ะในเมื่อกูไม่ได้ชวนแดกเหล้าด้วยกูห้ามก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่เคยได้เลยในเมื่อมึงเนี่ยเชื่อเพื่อนมึงมึงออกไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนมึงมีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสร้างสิฉะนั้นเนี่ยมึงก็ต้องให้เพื่อนมึงเป็นคนมาคอยดูแลไม่ใช่กูประเด็นสำคัญเลยนะถ้ามึงป่วยติดเตียงขึ้นมาทุพพลภาพขึ้นมาคนอย่างกูเลิกค่ะเลิกขาดเลยและที่กูลืมไม่ได้เลยนะพวกมึงอย่าลืมเลยนะประเด็นสำคัญเลยนะผู้หญิงทุกคนอย่าลืมมึงทำประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุเอาไว้เลยเผื่อมันเกิดเป็นอะไรหนักขึ้นมาเนี่ยมึงจะได้มีเงินเอาไปใช้อิสรภาพทางชีวิตเกิดขึ้นใหม่มีผัวใหม่ใช้ชีวิตสุขสบายไม่ต้องมานั่งทนกับผัวนั่งแดกเหล้าทุกวี่ทุกวันไม่รู้จักเวลาเวลามึงเชื่อกูปัญหาเรื่องนี้จะจบ